ไข่ดาวแฝดแตกไปหน่อยหนึ่งฟองกินกับ แกงกะทิ ราดกะทิมันๆเลย คำโตๆไป อืม มันแผลบ ไหนดูมะละกอดิ กว้างๆไปครับคำโตๆ จึก ราดลงไปราดลงไป คำโตๆครับ แดกยับไป อืม